สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่นร้อยบน 10 บนและก็หน่วยบนกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ ที่ผ่านมานะครับ ทั้ง ร้อยนี่หลุดนะท่านผู้ชมนะส่วนหลัก 10 กับหลักหน่วยนี่ ผ่านนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนหลักร้อยนะครับให้ท่านผู้ชมสูตรใหม่แล้วก็หลัก 10 ยังใช้สูตรเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนหลักหน่วยด้วยท่านผู้ชมนะถึงแม้จะเดินงวดที่ผ่านมาจะเข้าแต่ผมก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อันนี้เรามาดู เด่นร้อยบนเดินดี6ตัวนะท่านผู้ชมนะสูตรเก่าเรานี่หลุด2งวดติดผมก็เลยพักสูตรไว้นะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ทิ้งนะท่านผู้ชมนะสูตรเก่าผมจะพักสูตรไว้ก่อนนะครับ ผมก็ จะเอาสูตรเปลี่ยนสูตรให้นะครับสูตรนี้ก็เป็นเด่นร้อยบน เดินดี6ตัวท่านผู้ชมนะ สถิติ18งวดนะท่านผู้ชมนะก็เดินดีครับยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรใช้ แสน บวก10ล่างบวก101บวก102บวกหน่วย2คูณ2บวกหน่วย3บวก104นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก481เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิติทั้งหมดแล้วค่อยมาคำนวณท่านผู้ชมครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นร้อยบน6ตัวนะครับ ก็สถิติทั้งหมดนั้น18งวดนะท่านผู้ชมนะ เดินดีครับท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับ เนี่ยครับ งวดล่าสุดออก8 6 3นะครับเราให้เด่น5 6 7 8 9 1 5 6 7 8 9 1ท่านผู้ชมครับ หลักร้อยมาที่8นะก็ มาที่8ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 กันท่านผู้ชมครับ สูตรนะครับ ใช้แสนนะท่านผู้ชมนะแสนก็คือ0นะครับ แสนก็คือ0บวก10ล่างนะ10ล่างก็คือ2นะครับ บวก101 101ก็คือ2บวก102 102ก็คือ7บวกหน่วย2คูณ2หน่วย2ก็คือ2 2 2เป็น4บวกหน่วย3หน่วย3ก็คือ1บวก104 104ก็คือ3 1บวก3ได้4นะครับ7บวก4ได้1 2บวก2ได้4นะครับ1บวก3ได้4 7บวก4ได้1 2บวก2ได้4 4บวก4ได้8ท่านผู้ชม4บวก4ได้8 8บวก1ได้9เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกนะท่านผู้ชมนะสำหรับ หลักร้อยนะครับเด่น9บวกทีละ1แต้มนะครับท่านผู้ชม9 0 1 2 3แล้วก็สุดท้ายบวก2แต้มนะครับ3 4 5นะ3 5นะท่านผู้ชมนะ เด่นร้อยบนเดินดี6ตัวท่านผู้ชมเด่น9 0 1 2 3 5 9 0 1 2 3 5ท่านผู้ชมนะ ก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะจริงๆแล้วนี่จาก สูตรอื่นที่ผมเทียบนี่ก็ตัวเลขใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับหลักร้อยนะขอให้เขาเดินต่อนะครับท่านผู้ชมครับนะก็เดินมา18งวดแล้วนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็งวดที่19ก็ขอให้ เขาเดินต่อท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะเท่าที่ดูหลายๆสูตรเทียบนะครับ ตัวเลขค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันสำหรับหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เดินต่อนะครับ ทีนี้เรามาดู หลัก10บนท่านผู้ชม หลัก10นี่ เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะงวด คือเขาเคยหลุด1งวดนะท่านผู้ชมนะจากทั้งหมดนี่22งวดเนี่ย หลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นและจากนั้นเขาก็กลับมาเดินต่อผมบอกแล้วว่าเขาจะกลับมาเดินต่อหลัก10เราค่อนข้างที่จะ นิ่งพอสมควรถึงแม้จะหลุดบ้างท่านผู้ชมแต่เขาก็ยังกลับมาเดินต่อนะครับเป็น10บนเดินดี6ตัวสูตรเดิมของเราท่านผู้ชมใช้มาหลายงวดแล้วนะสูตรนี้นะ10บนเดินดี6ตัวสูตรนะครับ ใช้แสนบวกหมื่นคูณ3บวกพันบวกร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวก4คงที่นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก063เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเรามาดูสถิติกันทีเดียวเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมด22งวดนะหลุด1งวดท่านผู้ชมครับ เดินดีมากสำหรับหลัก10สูตรนี้ท่านผู้ชมใช้มานานแล้วนะครับหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถึงแม้จะมีหลุดบ้างท่านผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะ เมื่อหลุดแล้วเขาก็กลับมาเดินต่อนะครับ เนี่ยครับสูตรที่หลุดงวดที่ออก843ท่านผู้ชมเนี่ยหลุด1งวดจากนั้นเขาก็กลับมาเดินต่ออีกท่านผู้ชมเนี่ยครับ งวดล่าสุดมาที่863หลัก10ก็คือ6นะท่านผู้ชมนะก็เราให้เด่นที่2 3 4 5 6 8ก็ มาที่6นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับหลัก10นะ นี่ก็จะสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับนี่บรรทัด อีกบรรทัดหนึ่งอีก2บรรทัดก็จะหมดแล้วท่านผู้ชมนะเรามาคำนวณงวดวันที่2มกราคม2568ท่านผู้ชมนะ แสนนะครับแสนก็คือ0นะ แสนก็คือ0แสนก็คือ0นะหมื่นคูณ3หมื่นก็คือ9 9 3 27บวกพันนะพันก็คือ7บวกร้อยบนร้อยบนก็คือ8บวก10ล่างบวก10ล่างก็คือ2บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ1นะครับแล้วก็บวก4คงที่1บวก4ได้5 8บวก2ได้0 7บวก7ได้4นะครับ 4บวก5ท่านผู้ชมเอา4บวก5ได้9ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกเราได้เด่น9นะครับ9บวกทีละ1แต้มนะครับ9 0 1 2 3แล้วก็บวกอีก2แต้มนะครับก็เป็น5นะครับ ท่านผู้ชม ดูได้ไปเหตุบังเอิญอะไรเนี่ย คือเด่นร้อยบนนะเด่นร้อยบน6ตัวนี้ก็เด่น9 0 1 2 3 5นะท่านผู้ชมนะ หลัก10บนเดินดี6ตัวก็เด่น9 0 1 2 3 5ตัวเดียวกันแน่เลยสูตรคนละสูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้คนละสูตรเลยเพียงแต่ว่า หลังจาก เรารวมกันแล้วแล้วก็ไปบวก1บวก1นะไอตัวนั้นน่ะเหมือนกันแต่ว่าสูตรนี่คนละสูตรเลยท่านผู้ชมนะ ตัวบวกนี่ต่างกันเลยนะไม่เหมือนมีบางตัวที่เหมือนนะครับก็ที่เหลือก็ไม่เหมือนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยครับ ท่านผู้ชมนะแต่ว่าตัวนี้จะเหมือนกันตัวบวกเนี่ยครับแต่ว่าสูตรเนี่ยต่างกันเหมือนกันที่แสนแค่นั้นเองท่านผู้ชมที่เหลือนี่ต่างกันหมดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผลลัพธ์นะก็เหมือนกันท่านผู้ชม ก็คือเนี่ยครับได้9 0 1 2 3 5นะตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะ เนี่ยไม่ใช่สูตรเดียวกันนะอันนี้ก็9 0 1 2 3 5ทั้งร้อยและ10งวดนี้ ตัวเดียวกันเด้เลยท่านผู้ชมนะแต่คนละสูตรนะท่านผู้ชมนะมันบังเอิญไหมล่ะ ทีนี้ก็ เนี่ยครับ หลัก10เด่น10บนเดินดี6ตัว9 0 1 2 3 5นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เราไปดูหลักหน่วยกันท่านผู้ชมครับ ก็ผมจดไว้คนละเล่มนะท่านผู้ชมนะมันเยอะมากหลายเล่มนะบางครั้งเราปรับสูตรเปลี่ยนสูตรบ้างมันก็เลย เล่มนี้ก็โอ้โหบางครั้งก็งงเหมือนกันมันหลายเล่มท่านผู้ชมนะ40-50เล่มโน่นนะท่านผู้ชมเป็นสมุดอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะเล่มหนาๆเนี่ยนะ ทั้งเล่มยาวเล่มเล็กเนี่ย ประมาณ50เล่มนะที่เปิดไปเปิดมาโอ้บางครั้งมันก็คือยังไม่มีเวลาได้จัดระบบ ตัวเลขนะท่านผู้ชมนะว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งปรับสูตรทั้งไม่ปรับสูตรนี่มัน คือต้องมีเวลาจริงๆอ่ะท่านผู้ชมนะ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เอาตามนี้ก่อนนะครับ เรามาดูหน่วยบนเดินดี7ตัวนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นผมเปลี่ยนสูตรให้นะครับหลักหน่วยนี่ ที่ผมเอามา7ตัวนี่ไม่ใช่อะไรท่านผู้ชม หลักหน่วยยังไม่นิ่งนะครับ หลักหน่วยนี่ยังไม่นิ่ง ไอ้ที่นิ่งที่สุดก็คือหลัก10ท่านผู้ชมแล้วก็หลักร้อยก็โอเคก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนบ่อยเพราะว่าสูตรเขา อาจจะมีหลุดบ้างก็พักไปบ้างนะครับแต่หลักหน่วยนี่ค่อนข้างเปลี่ยนสูตรบ่อยเพราะว่าตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับก็หลุดบ้างเดินบ้างหลุดหลุดเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย เอา7ตัวไปเลยท่านผู้ชมสำหรับหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ110นี่ผมยังใช้6ตัวอยู่นะครับก็ ขอให้มานะงวดนี้ท่านผู้ชมนะ มีหลักหน่วยหลักเดียวเท่านั้นที่ไม่ค่อยนิ่งท่านผู้ชมอันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยเปลี่ยนสูตรบ่อยนี่ก็คือสูตรไม่นิ่งนะท่านผู้ชมนะถ้าสูตรนิ่งสูตรคงที่แล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยเปลี่ยนสูตรบ่อยเพราะว่ามันเดินต่อเนี่ยท่านผู้ชมถ้าไม่เดินเราก็ต้องเปลี่ยนสูตรเหตุผลที่ต้องปรับสูตรเปลี่ยนสูตรเพราะว่า ตัวเลขไม่เข้านะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เปลี่ยนสูตรเพื่อเอาสถิตินะไม่ใช่นะผลลัพธ์ของเราก็คือเราต้องการถูกหวยนะ เพราะฉะนั้นนี่เปลี่ยนสูตรบ่อยๆนี่ไม่ดีนะท่านผู้ชมนะย้ำนะไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเหตุที่เราใช้สูตรเดิมๆนี่นั่นแหละเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสูตรเขาเดินท่านผู้ชมสูตรเขานิ่ง เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรบ่อย สำหรับหลักหน่วยของผมนี่ก็งวดนี้ก็เปลี่ยนสูตรให้เป็นหน่วยบนเดินดี7ตัวงวดที่ผ่านมาก็ถูกนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านแต่ว่า ท่านใดที่จะใช้สูตรเดิมก็ใช้สูตรเดิมก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้สูตรนี้เพราะว่าตัวเลขสูตรนี้ ค่อนข้างที่จะ เด่นกว่าสูตรเดิมผมกลัวสูตรนั้นจะเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมถึงแม้เขาจะ เดินก็ตามผมก็เลยเปลี่ยนสูตรนี้ให้ใหม่เลยท่านใดที่ชอบสูตรเดิมก็ใช้สูตรเดิมได้นะครับ ไปดูคลิปเก่านะท่านผู้ชมนะสูตรเดิมนั้นนะไปดูคลิปงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับใช้หมื่นบวกพันคูณ2บวกร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบนแล้วก็บวก3คงที่นะครับผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก1นะครับ เป็นเด่นหน่วยบน7ตัวท่านผู้ชม เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมใช้งวดที่ออก481 8 481เช่นเคยนะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้ก็18งวดนะท่านผู้ชมนะเดินดีนะครับยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ล่าสุด863ท่านผู้ชมนะเราให้เด่นที่2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็หลักหน่วยก็คือ3นะครับ ผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมครับ หมื่น หมื่นก็คือ9นะครับ หมื่นก็คือ9บวกพันคูณ2พันก็คือ7 7 2 14บวกร้อยบน10บนแล้วก็หน่วยบน ร้อยบนก็คือ8นะครับ10บนก็คือ6หน่วยบนก็คือ3นะครับแล้วก็บวก3คงที่3บวก3ได้6 8บวก6ได้4นะครับ9บวก4ได้3นะท่านผู้ชมนะ4บวก6ได้0นะครับผมตัดเลยนะเพราะฉะนั้น0บวก3ก็ได้เท่ากับ3นะเด่นตัวแรกเราได้3ท่านผู้ชม3บวกทีละ1แต้มนะครับ3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะครับ3 4 5 6 7 8 9ท่านผู้ชมเป็นเด่นหน่วยบนเดินดี7ตัวนะ3 4 5 6 7 8 9ท่านผู้ชมขอให้เดินต่อนะแล้วก็ผมก็มั่นใจว่า น่าจะอยู่ใน7ตัวเนี่ยท่านผู้ชม ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่ามัน7ตัวด้วยท่านผู้ชมนะปกติก็จะ6ตัวนะ พอดีพอดี7ตัวสำหรับผมก็ถือว่าพอดีท่านผู้ชมระยะในระยะปลอดภัยนะท่านผู้ชมนะ3 4 5 6 7 8 9หลักหน่วยบนเดินดี7ตัวงวดนี้ท่านผู้ชมขอให้เขาเดินต่อนะครับ ทั้งหมดก็เป็นเด่นร้อยบน6ตัว10บน6ตัวแล้วก็เด่นหน่วยบนเดินดี7ตัวท่านผู้ชมขอให้มาทั้งหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยบนนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC ช่องโชคดี channel ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับขอให้มานะครับขอให้เดินต่อนะครับทั้ง3หลักนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ คลิปหน้าเรามาดู งวดนี้ผมจะนำดับบน เดินดีนะครับดับเอาอยู่ดับสนิท2สูตรนะครับมี FC แบ่งปันมานะท่านผู้ชมนะย้ำนะมี FC 2ท่านแบ่งปันมาให้ท่านละ1สูตรต้องขอบคุณมากเพราะว่า มี FC บางท่านก็อยากได้สูตรดับ ที่ผ่านมานี่มี FC แบ่งปันมา3สูตรหลุดไป1สูตรงวดที่ผ่านมาผมทดลองใช้ทั้ง3สูตรนี้หลุด1สูตรผ่าน2สูตรก็จะเอาทั้ง2สูตรนั้นมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมและก็เทียบกับสูตรหลักของผมแล้วก็ สูตรอื่นๆอีกตัวเลขตรงกันท่านผู้ชมตรงกันนะก็เลยเอาดับบน2สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันจากการแบ่งปันจาก FC ขอบคุณมากๆนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ